ภูครับ ภูไปไหนครับวันนี้
จะไปขุดจี้กุ่งครับ ก็คือจิ้งหรีดครับ
ขุดจี้กุ่ง
ใช่ครับ ที่สวนหมูของปู
ที่สวนปู
เฮ้ยสับปะรด
ต้นอะไรครับ
สับปะรด
ที่สวนปู สวนปูปลูกอะไรแม่งเนี่ย
พืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัวสับปะรด โอ้โอ นี่มีชะอมด้วยค่ะ
หอยชะอม
มีต้นฝรั่งนี่ชะอม
อันนี้ฝรั่
นี่ฝรั่ง
งลูกเล็กอยู่เลย
นะ
เนี่ย
ยังกินไม่ได้ อันนี้ต้นอะไรลูก
เป็นอะไร
ต้นอะไร มะเขือ
เป็นมะเขือ
และนี่ต้นอะไรครับ
เป็นกล้วย
ต้นกล้วย ปูขุดแล้ว ใครจะขุด ภูจะขุดหรือว่าปู
เจอรูอะไรอ่ะ
ครับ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 
รูดักแด้
นะ ให้ ปูลบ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 
ใช่เหรอ
นั่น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 
นั่นไง
ใหญ่จัง
เคลียร์มาสิ ลองสิ อ่ะ
เอาเนี่ย
ลงไป
เอาไม้เขี่ย
เอานี่เราเอาใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้
ขวด
เนี่ยน้องภูเก็บใส่
หยิบใส่เลย
น้องภูเก็บใส่
ลองสิ ลองสิ มาจับ
จับ
นั่งลง นั่งลง
จับจับจับ
จับขามันก่อน
คะ
ขา นั่นแหละเห็นไหมขามันอะ
จับมาจับจับ จับ
จับไปเลย
จับจับจับ
เรานะ
จับเลย
จับจับทั้งตัวเลย
จับขามัน จับเลย จับทั้งตัวเลย
ขาเหรอ
จับทั้งตัวทั้งปีกทั้งปีกอะจับขามจะหลุด จับขามจะหลุด
จับเลย
จับจับให้แน่น
มันดี มันดีขาได้
<laughs>
จับพี่ปูจับเลย
จับจับตูดแล้วจับตูดแล้วล่ะจับ
ไม่ยอมจับค่ะ พี่ปูไม่ยอมจับจิ้งหรีด กลัวเหรอลูก
จะ
กลัวเหรอลูก
ให้ปู่จับเหรอ
เอา กลัว
ฮะ
ให้ปูจับอ่ะ โอเค ให้ปูจับ ปูจับให้หน่อย
เราพูดจะขุดดีกว่า
ปูจะขุดดีกว่า ถ้าปูจะขุดแล้วจะหาเจออ่ะเห็นไหมมาดูหน่อยค่ะ
นี่ จับเนี่ย
นี่ อ้าวเอาใส่
นี่
เห็นไหม
ตัวเดียวก็ตัวใหญ่แล้ว
นี่ ฮะ
มันตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่ก็เลยกลัว
กลัว
มันดีดรู้ด้วยว่า
มันดีดูเจ็บไหม ไหนครับ น้องภูเจอรู
ทำไมมันมีใบไม้ด้วย
มันกินใบไม้ ขุดสิ ขุดก็ไม่เป็น จะรอดไหม
ว่า
ดูสิแล้วรูอยู่ไหนลูก
ดูมันอยู่ตรงนี้แต่มันไม่เห็นเลย
ไหนอะรูหายเลย
มันอยู่ตรงนี้
นี่ปูใช่ไหมรูนี่รูใช่ไหม หนึ่งรูใช่ไหมคะเนี่ย
กบด้วยแม่
นี่ใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวลองเคลียร์รู
นี่เป็นกับปูแน่เลยเนี่ย
กบให้เขาด้วย
มานี่สิภูมานี่สิภู
อ่ะขวดหาย
โคตรหายเนี่ยปูแกไหมเนี่ย
เอาภูจับแล้ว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  ลูกผู้ชาย อยู่ไหนซะล่ะ สู้ๆลูก
ยุงนักขนาด
นี่ได้แล้วอีกหนึ่งตัว พี่ภูไม่จับเอาถือลูก
ยุง
อุ้ยยุ
ยุงนะ
งกัดนะ
เอ้ยเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เอา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หลายซ้ำแล้วนะ ให้ปูจับแล้ว สรุปแล้วก็คือ
<laughs>
กลัว
แม่เจออีกไปแล้วครับ นี่
ไม่พอแล้วนะ
โอเคพอดีกว่า
ดูสวนปู่สิมีอะไรมั่ง ปูมีต้นน้อยนาด้วยลูก
น้อย
นี่ไง รู้จักไหม
ไม่รู้จักน้อยหน่าเป็นแบบนี้
นี่ไงน้อยนาน้อยนามาดูสิ นี่คือต้นน้อยนาลูก น้อยนา
ทำไมมันมีแบบหักครึ่งแบบเนี้ย มันหนอนกิน
ไหน เอามันสุกแล้วอะ
หนอนกิน
หนอนกินหมดแล้ว ดูพริกดูพริกปู่ โอ้โห
เต็มเลย
เต็มต้นเลย
อันนี้ก็ต้น
อันนี้คือต้นอะไรนะ
แก้วมังกร
ต้นแก้วมังกร เดินมานี่ปลูกกี่ต้นละกี่พืชกี่ชนิดละ
ลืมนะบ่า
นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร
โอ้นี่ต้นอะไร
ต้นดีปี
ดีปี
ต้นดีปรี ดีปรีดีปรีสับปะรด อันนี้ต้องต้นอะไรนะ ต้นขมิ้น
ต้นขมิ้น
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นต้น
อุ้ยครูดูนี่ต้นอะไรอะ เป็นน้ำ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  ต้นไผ่ภู
เย้
ปลูกมะละกอหลายต้นเลย ตัวนี้จะเป็นต้นมะนาว วันนี้น้องภูจะมาเก็บมะนาวไปขายด้วย
น่ากลัว
สรุปแล้วภูโดนยุงกัดไปกี่ตัวเนี่ย
หลายตัวเลย
ฮะโอ้ไหนแม่ขอดูสิ กลับบ้านก่อนที่ยุงจะหามภูเข้าป่า
ใช่
อุ้ยภูหยุดหยุดหยุด อย่าเจอยุง
ไม่ได้ไป
ภูดูแมงปลาลูก
ปูล้างรองเท้า
อุ้ยมีปลาไหมนะเขาจับปลา
เขาจับปลาให้ระวังนะ
ดูสิ
เขาโตเหรอ
มันมีปลาอยู่หนึ่งตัว
พูด
นี่คือจิ้งหรีดที่ภูจับได้ครับ
ผมไปขุดมา
ภูไปขุดมา
ได้กี่ตัวครับเนี่ยเดี๋ยวแม่นับสิ ได้11ตัวได้กี่ตัวนะครับครู
11 ตัว
ยกขึ้นหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับครูครับยกแขนขึ้น กลัวเหรอดูหน้าดิ หนอนด้วงจะน่ากลัวคนแก่
ตัวนิดนึงอ่ะ
ไม่กัดเราหรอกแค่
ดูในถังดิ ครูครับ
ครับ
ยังถังหน่อยดิ ดูสิ
อยู่ในนี้
เป็นไงครับวันนี้ไปขุดจิ้งหรีดเป็นไงบ้างครับ
กลัว
ไหนพ่อดูดิ
กลัวอยู่ทุกคนครับภูไม่ไหวแล้วเพราะว่าภูกลัวภูน่าจะไม่เหมาะกับ ภูน่าจะไม่เหมาะกับ จิ้งหรีดนะครับแต่ทีแรกภูนึกว่ามันจะตัวเล็กเหมือนว่าภูแต่มันตัวใหญ่มาก โอ้ นะ
เดี๋ยวดูสิตัวนี้คือมันตายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนวางสิ เห็นไหม มาเร็วมาจับจิ้งหรีดค่ะ
จับจิ้งหรีดไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ
อยากไปซื้อไอติม
จับจิ้งหรีดก่อนจับไหม
มันตายแล้วค่ะ ไม่เอา จะเอาจับงั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องผู้แอมมาขอนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ได้ไหมมันไม่ได้น่ากลัวเลย